สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเปรียบเทียบกระเป๋าใบจิ๋วสุด cute ของพลอย2ใบกันค่ะ มาจากแบรนด์ Mulberry ทั้ง2ใบนะคะ ใบนี้นะคะก็คือ mini Roxanne ค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ mini Alexa ค่ะ ซึ่งทั้ง2ใบนะคะ ก็เป็นเหมือนว่ากระเป๋า Mulberry ในตำนานนะคะ ที่กลับมาทำใหม่ในไซส์จิ๋วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่า2ใบนี้ มีข้อเหมือนแล้วก็ข้อไม่เหมือนกันยังไงค่ะ เรามาเริ่มกันจากใบ Roxanne นะคะ ใบ Roxanne นี่ก็คือเป็นหนัง Heavy Grain ค่ะ ใบที่พลอยได้มานะคะ เป็นสี Deep Amber ค่ะ Alexa นะคะมี Alexa เนี่ยก็เป็น Heavy Grain เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสีดำค่ะ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันมากจนเรียกว่าเกือบจะเท่ากันเลยค่ะ เป็นกระเป๋าที่เบาทั้งคู่ค่ะ แต่ว่า Alexa เนี่ยแอบจะหนักกว่านิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ให้ความรู้สึกเพิ่มขึ้นอีกแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ความนิ่มนะคะ ความนุ่มของหนังด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นหนังแบบเดียวกันนะคะ ถึงว่าเขาจะเป็นคนละทรงเนี่ย เราดูซิคะเรื่องความนิ่ม ความนิ่มนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยใบนี้ท่าทางจะนิ่มกว่าค่ะ หูจับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะนิ่มกว่านิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้ก็จะเหมือนว่าเป็นทรงนะคะ เป็นบล็อกกว่าค่ะ แบบนี้ค่ะ ความเบาแล้วความนิ่มแล้วนะคะ เราอะมาดูไซส์กันดีกว่าค่ะ เขาเหมือนว่าเป็นไซส์มินิของ Mulberry ทั้งคู่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามินิทั้งคู่เนี่ยมันก็ยังนิไม่เท่ากันค่ะทุกคน ใบนี้จิ๋วกว่าค่ะ ถ้าความเล็กเนี่ยใบเนี้ยชนะเลิศค่ะ นี่ใบนี้ก็จะใหญ่กว่านิดหน่อยค่ะ แต่สำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเหมือน Special Edition นะคะ เขาก็จะมาเป็นจำนวนจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบนี้เนี่ยก็ จะหาซื้อในช็อปที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะว่าพลอยซื้อมาแล้วค่ะ ส่วนใบนี้ถ้าพลอยได้มาเป็นเหมือนเป็นคลาสสิกอะนะคะ เป็นรุ่นคลาสสิก สีคลาสสิก แล้วก็เขาก็กลับมาทำเป็น re-edition ใหม่ ซึ่ง ใบถ้าจะหาซื้อตอนนี้ในช็อปในประเทศไทยก็ไม่มีแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพลอยซื้อมาแล้ว เพียงแต่ว่าความเป็นคลาสสิกเนี่ยเขาก็อาจจะมีกลับมาอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเนี่ยก็ติดตามได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้ทั้ง2ใบนะคะ มาพร้อมกับสาย cross body ค่ะ สาย cross body ของทั้ง2ใบเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ใบเนี้ยเขาเป็นเหมือนรุ่นคลาสสิกอะค่ะ เขาก็จะมาพร้อมเป็นสายเล็กแบบนี้นะคะ เป็นสายเล็กสีเดียวกับตัวกระเป๋า หนังก็แบบเดียวกับตัวกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับของพลอยเนี่ยพลอยให้เขาเจาะรูเพิ่มด้วยนะคะ อะไหล่นะคะก็จะเป็นสี light gold ค่ะอะไหล่เนี่ยเป็นสี light gold ทั้งสองใบนะคะเป็นสีเดียวกันตัวสายก็เช่นกันค่ะ ตัวเข็มขัดนะคะตรงด้านนี้ค่ะก็จะมีคำว่า Mulberry ค่ะ อยู่ที่ เนี่ยค่ะ ทั้งสองฝั่ง ค่ะ ตัวเข็มขัดเนี่ยมี Mulberry อยู่แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวที่ใช้เกี่ยวกระเป๋า ก็มีคำว่า Mulberry นะคะ เนี่ยค่ะสลักอยู่เหมือนกันค่ะทั้งสองฝั่งนะคะ มาดูขนาดสิคะ ขนาดเท่ากันด้วยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนกันนะคะมีสลักคำว่า Mulberry อยู่จะแตกต่างก็ตรงไซส์ค่ะด้วยความที่ ใบ Roxanne นะคะเป็นกระเป๋าที่ทำมาเพื่อฉลอง50 ปี Mulberry นะคะเขาก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่ว่าสายอะค่ะจะเป็นสายใหญ่แบบนี้ค่ะสามารถปรับระดับสายได้นะคะมีคำว่า Mulberry อยู่ที่ตัวเข็มขัดนี้เช่นเดียวกันนะคะที่หัวเข็มขัดเนี่ยทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันแต่เขาก็คือจะใหญ่กว่านะคะซึ่งตัวนี้พลอยไม่ได้ให้เขาเจาะสายเพิ่มเพราะว่า ไซส์ที่เขาผลิตมาเนี่ยมันพอดีอยู่แล้วแต่ตัวสายเนี่ยค่ะ รุ่นพิเศษของเขาเนี่ยก็จะมีให้เราได้ห้อยตัวอักษรนะคะซึ่งถ้าสายที่ติดมากับกระเป๋าทั่วไปอย่างใบนี้ค่ะก็จะไม่มีนะคะเราก็จะต้องซื้อเปลี่ยนเอาซึ่งสายใหญ่ของ Mulberry ในลักษณะเนี้ยค่ะก็เราต้องซื้อเท่านั้นค่ะปกติเขาไม่มากับตัวกระเป๋าอย่างใบนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะมีคำว่า Mulberry เนี่ยอยู่หนึ่งด้านตรงนี้นะคะสแตมป์เป็นสีทองนะคะอยู่ตรงนี้ซึ่งพลอยก็ ไปได้ตัวอักษรตัว P ตัวนี้นะคะเป็นชื่อพลอยอย่างเงี้ยมาติดไว้กับตัวนี้คือตรงนี้เขาก็ไว้ห้อยตัวอักษรไว้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งทั้งสองใบเนี่ยก็สามารถที่จะเป็น cross body ได้ถือได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะหูจับนะคะใบนี้เราลองคล้องแขนเข้าไปพอดีค่ะเหลือช่องอย่างนี้นะคะใบเขาเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเวลาใส่เข้าไปในข้อมือเนี่ยพอดีนะคะแต่สำหรับใบนี้ ค่ะใบนี้ ด้วยความที่ตรงนี้เขานิ่มนะคะแต่ว่าช่องไฟเขาก็จะเล็กกว่าเนี่ย มันก็จะใส่ได้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่มันจะไม่เหลือช่องไฟเท่ากับใบ Roxanne หรอกค่ะใบ Alexa เนี่ยค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูหมุดกันค่ะ ตัว Roxanne เนี่ยเขาก็คือเหมือนมีชื่อเสียงว่าเขามีหมุดเยอะมากซึ่งเรานับกันไม่หวาดไม่ไหวหรอกนะคะ หมุดของเขาเนี่ยก็สำหรับใบนี้ด้วยความที่เขาทำมาเป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะทุกอย่างก็จะจิ๋วเล็กจิ๋วไปหมดเลยแต่ว่าใบนี้นะคะก็เป็นมินิเหมือนกันแต่หมุดเขาก็คือจะใหญ่กว่าแล้วก็หมุดเขาทุกจุดเนี่ยก็จะมีคำว่า Mulberry นะคะ ติดอยู่ค่ะ ทุกจุดนะคะแล้วก็มาดูการเปิดกระเป๋ากันค่ะ สำหรับ Roxanne นะคะ Roxanne เนี่ยก็จะมีตัวล็อกอยู่ 3 จุดนะคะ มีเข็มขัดอยู่ 3 จุด มีเข็มขัดเล็ก 2 จุด แล้วก็เข็มขัดใหญ่ 1 จุดนะคะ ซึ่งเป็น magnet ทั้งหมดเลยอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ magnet แต่ว่าจะเป็นแบบว่าที่ magnet หลักนี้นะคะ เปิดให้ดูเนี่ยค่ะ ซึ่งความแน่นนะคะ จะไม่เท่ากับ Alexa ค่ะ Alexa เนี่ยนะคะ ด้วยความที่ ตัว magnet เขาใหญ่มากค่ะทุกคน ซูมมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตัว Alexa นี่คือจะแบบสองข้างหนาแน่นนะคะ ตรงเข็มขัดเขาเนี่ย หนาแน่นมาก นะคะ ถ้าเทียบกับตัว Roxanne ที่แบบสองข้างเนี้ยก็คือหมายว่าจะทำไว้เพื่อความน่ารักนะคะ แล้วก็ตัวตรงกลางนะคะ ตัวล็อกหลักอะนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็น postman lock นะคะ เป็น signature ของ Mulberry นะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปต้น Mulberry ค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็จะสลักคำว่า Mulberry เอาไว้เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ความแตกต่างนะคะ มาดูด้านหลังค่ะทุกคน ด้านหลังก็ ข้างหลังอะนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนว่าเป็นสายเข็มขัดเนี่ย มันก็มีความเป็น signature ของเขา ข้างหลังตรงนี้เขาจะเรียบกว่าหน่อย แต่เขาสามารถขยายข้างได้ค่ะ นี่ อันนี้เราสามารถแกะออกมาได้ใช้ได้จริงนะคะ เนี่ย ถ้าเราใส่ของเยอะๆวันไหนเราต้องการใส่ของเยอะเนี่ย เราก็สามารถที่จะขยายตรงเนี้ยเขาออกมาได้ แต่ว่าถ้าเป็น Roxanne เนี่ยไม่ได้แล้วก็จะมีแต่ Alexa นะคะ ที่สามารถจะปรับตรงนี้ได้อยู่ ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ เปิดกระเป๋าออกมา นี่ค่ะ ด้านในเนี่ยตัว lining ด้านในอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังเรียบๆนะคะ หนังเรียบๆนิ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งใบนะคะ สีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าตัดกับตัวกระเป๋าสีเหลืองนะคะ ด้านในอันนี้ก็จะมีช่องนะคะ ช่องใส่การ์ดทั้งหมด 3 ช่องค่ะ เข้ามา แล้วก็เป็นช่องโล่งๆใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ไม่มีช่องแบ่งไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยค่ะ ก็จะเอาไว้ ใส่สาย crossbody ค่ะ ถ้าเราไม่ใส่สายนะคะ แล้วก็พอก็จะพับในลักษณะนี้ค่ะ พับปิดเข้าไปก่อน แล้วก็ปิดด้านหน้า ปิดด้านหลัง แล้วก็ปิดตัวนี้นะคะ เรามาดู Alexa กันนะคะ Alexa เปิดเนี่ย เปิดแน่นกว่าค่ะ เปิดปิดแน่นกว่า ด้านในก็เหมือนกันค่ะ เป็นช่องโล่งๆ เนี่ยนะคะ เป็นช่องโล่งๆนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเขาจะบุด้วยหนังกลับนะคะ แล้วก็ตัว lining ด้านบนเนี่ยจะเป็นหนัง heavy grain ลายเดียวกับตัวกระเป๋าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีนี่ ตัวที่สายเกี่ยวเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ติดอยู่ตรงนี้เลยไม่สามารถขยับได้ไม่เหมือนใบนี้ ใบนี้สามารถแบบ เอาออกมาได้นะคะ ใบ Roxanne แต่ว่าของ Alexa นี่คือจะ fix อยู่กับที่เลย ค่ะ ทีนี้เราก็ จะมาลองใส่ของกันดูเลยดีไหมคะ ว่า2ใบจิ๋วอย่างเนี้ย เราใส่อะไรได้บ้าง ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มใส่ของในมินิ Roxanne กันค่ะ สำคัญสุดเลยนะคะ เราไปไหนก็ควรจะมีกระเป๋าสตางค์ถูกไหมคะ ค่ะ ใบนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์พาด้าค่ะ ใส่ได้ค่ะ อย่างบางคนนะคะ คิดว่าถ้าเราเอากระเป๋าใบมินิไปอย่างเงี้ยนะคะ ดื้อค่ะ ไม่ค่อยยอมเปิดขึ้นมา เราก็จะต้องเอาเงินใส่เข้าไปเลย ซึ่งพลอยก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า มันก็จะเป็นการรักษาความสะอาดอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ตังไว้ในกระเป๋าตังค์ดีกว่าค่ะ ใส่เข้าไปได้ นี่ค่ะ มันไม่ได้เรียกว่าพอดีนะคะ แบบนี้ เพราะมันยังใส่ของได้อีกค่ะ ต่อมานะคะ ที่สำคัญโทรศัพท์มือถือค่ะ ก็ใส่เข้าไป เราไปไหนบางทีเราก็ต้องมีมือถือใช่ไหมคะ ใส่เข้าไป จะเรียกว่าพอเกือบจะพอดีแล้ว แต่เขาก็ยังเหลือช่องนะคะ เรามาลองเติมกันดีกว่าค่ะ card holder อย่างนี้นะคะ card holder เนี่ย จริงๆ ถ้าสำหรับมินิ Roxanne นะคะ เขาก็จะมีที่ช่องใส่การ์ดให้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าสำหรับพลอยอย่างเงี้ยพลอยก็ไม่ชอบ เปลี่ยนออกไปบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเราใช้กระเป๋าที่หนึ่งหลายใบอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอดีค่ะ อันนี้3สิ่ง นี่เราไปแค่3ชิ้นเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่พอนะคะ มันยังเหลือที่ เพราะฉะนั้นพลอยก็จะขอเอากระดาษซับมันติดไปด้วยค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ ก็ยังใส่ได้อย่างนี้นะคะ ลิปสติกนะคะ ลิปสติกเหลือช่องข้างๆ ก็ใส่ได้อีกค่ะ ทีนี้เรามาวัดใจกันดีกว่าค่ะ ระหว่าง ปากกานะคะ เพราะว่าในช่วงขนาดนี้เราพกปากกาไปเองปลอดภัยที่สุดค่ะ แล้วก็ยาดม ตอนนี้ก็คิดว่าสำคัญสำหรับพลอยเช่นกันค่ะ ลองใส่เข้าไปนะคะ ปากกาใส่ได้ไหม ลุ้นกันใส่ได้ค่ะทุกคน ตื่นเต้นไปด้วยนะคะเนี่ย อยากจะโฆษณาน้องค่ะ ไม่ใช่อะไรแต่ใส่ได้จริงๆ อ่ะ ใส่เท่านี้ก่อนดีกว่าค่ะสำหรับข้างในนะคะ เพราะมันจะพอดีนะคะ ถ้าเราจะใช้สาย crossbody แล้วก็เอาตัวนี้ออกมา ถ้าไม่นะคะ เราก็ปิดเข้าไปเลย นี่ปิดอย่างนี้ค่ะ ปิดด้านหน้า ปิดด้านบนค่ะ ปิด magnet ข้างๆ มาลุ้นกันค่ะข้างหน้า พอดีไหมเป็นลูกรักบี้หรือเปล่า ขออย่างข้างนิดนึง พอดีค่ะทุกคน แต่เราไม่ได้ใส่ไปได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าน้องมี pocket ด้านหน้าค่ะพลอยก็จะเสนอน้ำตาเทียมค่ะ ไปไหนช่วงนี้นะคะ เจอมลภาวะนะคะ ตาแห้งใส่น้ำตาเทียม นี่ค่ะ ติดเข้าไป ไม้จิ้มฟันค่ะ นี่ค่ะ เผื่อไปกินข้าวเนี่ย แต่ว่าต้องพับนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็ไปเอาของแหลมเจริญเขามาค่ะ นี่ลองกันนะคะทุกคน คึบกันค่ะ ใส่ได้ค่ะ นี่ให้กำลังใจมินิ Roxanne เขานิดนึงนะคะ น้องเขาใส่ได้ ครบทุกอย่าง สามารถเอาไปข้างนอกได้เลยค่ะ แต่ว่าก็จำกัดอะค่ะ เท่านี้นี่คือแบบว่า เรียกว่าพอดีเป๊ะ เป๊ะแล้วค่ะ เพิ่มเติมไม่ได้แล้ว นี่นะคะ น้ำหนักนะคะ พอน้องใส่ของครบเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงกับเป็นลูกชิ้นรักบี้นะคะ มันก็ยังเป็นทรงกระเป๋า Roxanne อยู่ แล้วก็เรียกว่าน้ำหนักดีมากค่ะ เพราะใบเล็ก แล้วก็จำกัดเราไม่ให้ใส่ของเยอะเนี่ยน้ำหนักดีมากค่ะ ต่อมานะคะ เรามาใส่ใบ มินิ Alexa ของเรากันค่ะ เรามาลองใส่ของนะคะ ในมินิ Alexa กันค่ะ เปิดก่อนเลยนะคะ เปิดเข็มขัดของน้องเนี่ยค่ะ ที่เข็มขัดของน้องอะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูป Mulberry Tree นะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ที่ตัว buckle ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ข้างๆนี้ค่ะ ตรงเข็มขัดนะคะ ก็มีคำว่า Mulberry นะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น magnet นะคะ ตรงนี้เรามาเปิด Postman Lock กันค่ะ ตรงกลางนะคะ ข้างในนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็น suede นะคะ ก็ ผิวสัมผัสก็จะแบบว่านิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่องใหญ่ๆทั้งช่องหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นช่องเล็ก pocket อีกหนึ่งช่องนะคะ นี่ค่ะ ข้างในนะคะ texture เขาก็จะเป็นแบบเดียวกับเป็น heavy gray นะคะ แบบเดียวกับตัว lining ด้านบนนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากกระเป๋าสตางค์ค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าสตางค์อย่างนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะค่ะ ก็ใส่กระเป๋าสตางค์เข้าไป นี่ ยังเหลือพื้นที่อีกโล่งๆเลยค่ะ เราลองใส่โทรศัพท์มือถือค่ะสำคัญนะคะ โทรศัพท์มือถือลุ้นกันค่ะทุกคน สำคัญอีกก็คือ card holder ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ ตัว card holder เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เราก็ใส่น้องเขาไว้ที่ pocket ด้านหลังได้ แต่ว่าพลอยชอบแบบนี้มากกว่าเป็นระเบียบ ใส่เข้าไป นะคะ เหลือที่โล่งๆค่ะทุกคน แล้วเราก็เลือกอะไรต่อดีคะสำคัญหน่อย กระดาษซับมันค่ะ ใส่เข้าไปใน pocket ด้านหลัง อย่างนี้นะคะ แว่นกันแดดลองกันดีไหมคะทุกคน เผื่อค่ะทุกคน โอ้ ใส่ได้ค่ะ แว่นกันแดดก็ยังใส่ได้ ก็ถ้าน้องอะค่ะยังมีพื้นที่โล่งขนาดเนี้ยพลอยก็จะมีกระเป๋าเล็กๆนะคะ เผื่อเอาไว้ใส่พวกลิปสติก เนี่ยค่ะ ยาดม ยาดมยังไม่ใส่ดีกว่า เอาใส่ลิปสติก แล้วก็ใส่น้ำตาเทียมนะคะ ใส่ ไม้จิ้มฟัน ใส่ไปในกระเป๋าใบเล็กนะคะ แยกส่วน เพราะว่าน้องยังเหลือพื้นที่เยอะนะคะ ในการใส่ของ เราก็ลองใส่กันดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ เอาใบเล็กใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ ยังเหลือพื้นที่อีกไหม ยังเหลือค่ะทุกคน ใส่ปากกาได้1แท่ง นี่นะคะ ยาดมค่ะ กระจกค่ะ กระจกแทรกดีกว่า พยายามเข้านะคะ เอาอันนี้จัดขึ้นมานิดหน่อยค่ะ กระจกใส่เข้าไป พอดีเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอดี เดี๋ยวเรามาดูเริ่มปิดกระเป๋ากันก่อนนะคะ แตงกวาจะช่วยเหรอคะ แตงกวาจะช่วยเปิดเหรอคะ ดูเรื่องปิดกระเป๋า นี่ค่ะ ปิดได้ค่ะทุกคน นี่ แต่มันจะอ้วนไปหน่อยไหมคะ สำหรับพลอยนะคะ งั้นจริงๆอ่ะ น้องเขาว่าใส่ได้ แต่เราอ่ะอาจจะต้องแบบว่ามีเทคนิคในการจัดนะคะ ถ้าเราจะเอาของไปเยอะขนาดนี้ แต่สำหรับพลอยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นใบมินิค่ะ เราไม่ควรจะเอาของออกไปเยอะ เราก็จะเอาแว่นกันแดดออก นี่ อย่างนี้ดีกว่าไหมคะทุกคน เหลือสเปซให้เขานิดนึงในการหายใจ ไม่งั้นเราดึงของออกมานี่ก็ สะเทือนออกมาทั้งกระเป๋าเนี่ยค่ะพลอยว่าแนะนำประมาณนี้ค่ะ กำลังดี นี่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นจริงนะคะ การที่เราเอาแว่นกันแดดออก เราก็จะสามารถใส่ สเปรย์แอลกอฮอล์อันเล็กๆเนี่ยค่ะ เสริมเข้าไปได้ ดีไหมคะ ลองกันนะคะ เสริมไปด้านหน้าดีกว่า โอ้ พอดีค่ะทุกคน นี่ งั้นเราเอาแว่นกันแดดเอาไว้พกในกระเป๋าใบใหญ่กว่านี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ปิดให้ดู นี่ พอดีค่ะ หมุนรอบๆนะคะ ก็ไม่เป็นลูกชิ้นรักบี้ค่ะ ใช้ได้อยู่นี่ด้านข้างนะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ ได้อยู่ แต่ถ้าพูดถึงน้ำหนักนะคะ อาจจะเราใส่ของเยอะกว่าใบนี้ หนักเลยค่ะ นี่คือหนัก หนักขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ แต่ถ้าเรานะคะจะใส่ของเพิ่มก็อย่างที่บอกค่ะ เราสามารถขยายตรงนี้ได้ แต่สำหรับพลอยพลอยว่ามันก็อาจจะดูผิดรูปเขาไปนิดนึงก็ไม่ทำอย่างนี้นะคะ ค่ะ เป็นไงคะ กระเป๋า Mulberry ไซส์มินิของพลอย2ใบค่ะ พลอยก็มาเปิดให้ดูนะคะ วันนี้เผื่อเพื่อนๆจะ ตัดสินใจว่าใบไหนนะคะ ที่จะเอาไป ใช้งานกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ